กลับมาอยู่ในเซิร์ฟแอดวานซ์กันอีกแล้วค่ะทุกคน เข้ามาปุ๊บก็มีเพชรตั้ง สองพันแปดร้อย เลยนะ แล้วก็ตาม step เดิมค่ะ ทำภารกิจง่ายๆ แล้วก็รับเพชรไปเลย แล้วครั้งนี้นะทุกคน ได้ skin ปืนฟรีเยอะมากๆ ในส่วนของร้านค้าเนี่ยก็หนึ่งเพชรอีกเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าตาทรงผมท่าทางและอื่นๆอีกมากมาย แม้กระทั่งปืนกับ ice wall ก็หนึ่งเพชรเองนะ แล้วก็นี่ทุกคนตัวละครใหม่ น้องมีชื่อว่าแคสซี่ค่ะ จะบอกว่าน้องหน้าตาน่ารักมากๆ ส่วนความสามารถเนี่ยก็คือช่วย heal แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองแล้วก็เป้าหมายค่ะ หรือว่าเพื่อนในตี้นั่นเอง แกจะบอกว่าน้องน่ารักมากๆ แล้วดูท่าประจำตัวดิ <laughs> คิมิโนโตะใดๆคือสำหรับแคสซี่เนี่ยพี่ใบชอบผมที่สุดเลย แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่จะเปลี่ยนไปนะทุกคน นี่เลยเคลลี่หน้าตาแบบใหม่ แกจะบอกว่าหน้านี้น่าเอ็นดูมากๆ ดูหน้าน้องดิ หน้าตาไร้เดียงสาสุดๆ น่ารักสุดๆไปเลยอะปากเป็นปากจมูกเป็นจมูกไปเลยอ่ะและอีกหนึ่งอย่างที่จะอัปเดตใหม่ใน patch หน้านะคะ ก็คือครบรอบ เจ็ด ปี Free Fire นี่เลยล็อบบี้ใหม่ล็อบบี้ครบรอบ เจ็ด ปี Free Fire ก็จะเป็น peak เก่าแบบนี้เลยนะทุกคน เห็นแบบนี้เราคิดถึงสมัยก่อนเลยอะแล้วใดๆคือทุกคนดูท้องฟ้านะ สวยมากๆ ตอนแรกแอบตกใจคิดว่าเขาเอาดอกกุหลาบมาแปะไว้ <laughs> แต่จะบอกว่าสวยสุดๆ สีถูกใจพี่ใบสุดๆ ไปเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะทุกคนมันจะมีประตูวาร์ปแบบนี้ให้ด้วย เมื่อเราวาร์ปมาแล้วเนี่ยมันก็จะพาเรามายัง peak เก่า เหมือนที่หน้าล็อบบี้แบบนี้เลย หมายถึงล็อบบี้ตอนขึ้นเครื่องนะ <laughs> แล้วดูดิ peak เก่าของเราถูกย่อส่วนนะทุกคน น่ารักมากๆเลย นี่นี่พี่ใบจำบ้านฟางอันนี้ได้ดีเลย แล้วก็โรงเรียนอันนี้ด้วย ส่วนภารกิจบนนี้นะคะ น้องๆก็แค่ต้องยิงกล่องเพื่อให้ได้คะแนน เสร็จแล้วเนี่ยก็นำคะแนนไปแลกปืนที่เราต้องการได้เลยค่ะ นี่นี่ที่ตรงนี้เลยเห็นไหมมีปืนให้แลกเยอะแยะเลย แล้วเสร็จแล้วพอเราวาร์ปออกมานะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนอ่ะแล้วนอกจากนี้นะ บน map เนี่ยก็ยังจะมีกล่องแบบนี้อยู่ทั่วไปเลย สามารถยิงแล้วก็ไปเก็บของกันได้ค่ะ ยังไงน้องๆก็อย่าลืมไปทดลองเล่นกันดูนะคะ อัปเดตใหม่รอบเนี้ยสนุกแน่นอน